ถ้าไม่อยากดิ้นพลาดพลาด หรือน้ำตาไหลพรากพราก เรียนรู้ธรรมะสองภาคกันดีกว่าค่ะ ผู้ที่ไม่เรียนรู้วิชาจากธรรมะสองภาค คือภาคสามัญวิสัย และภาคเหนือสามัญวิสัย การดำเนินชีวิตผิดพลาด ชีวิตต้องดิ้นพลาดพลาด น้ำตาไหลพรากพราก พลัดพรากจากความสำเร็จสุข อืม นี่แหละ เป็นวัฒนธรรมของท่านอาจารย์ธวัฒน์คณิกุลนะ ที่เป็นครูอาจารย์ในการอบรมบ่มเพาะการเรียนรู้ ในความเป็นจริงของชีวิต ในลักษณะความบันเทิงเชิงเรียนรู้ วัฒนธรรม แบบเนี้ยเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นประกายคารมคำคมที่ยอดเยี่ยมก็ว่าได้เลยนะ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าบางประโยคมันก็โดนใจไวโจ บางประโยคมันก็โดนใจไวจ้าบนะสิ เอาไว้มีโอกาสจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ อืม คลิปเนี้ยเจนจิว่าเจนจิจะมาขอเล่าเกี่ยวกับขันธ์ห้าที่มีคำว่ารูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ วันนี้จะเปรียบ จะขออนุญาตเปรียบขันธ์ห้าว่าเป็นสนามชีวิต แล้วก็สนามรบกันนะ ทำไมถึงเปรียบแบบนี้ ก็เพราะว่าในทุกๆวัน เราจะต้องรบกับวิบากกรรม คือผลกรรมที่ได้ทำไว้ตั้งแต่ชาติเก่า จะต้องรบกับกิเลสตัณหาและอุปทานในชาติใหม่ จะต้องรบกับอุปสรรคในการใช้ชีวิต จะต้องรบกับศัตรูหมู่มาร จะต้องรบกับคนที่อยู่ด้วยกัน แต่ว่าตั้งตนเป็นศัตรู โอ้โห ไม่ก็ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยล้าขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมจ๊ะ แต่สนามรบในสนามชีวิตนี้มันอยู่ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปี ต่ำลงมาอีกนิดนึงก็ร้อยปี แต่ถ้ามาตรฐานเลยนะ มันก็แปดสิบปี อย่าเพิ่งรู้สึกเหนื่อยล้ากันเลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าเราสามารถดูแลสนามรบในตัวเรา อย่าให้มันชำรุดทรุดโทรม ให้มันอยู่ในสภาพที่เรียกว่าพร้อมใช้งานในการรบ กับผลกรรมที่กระทำไว้ แล้วก็พฤติกรรมในชาตินี้ กับสามช่องทางด้วยกัน มีกาย มีวาจา มีใจ เพราะถ้ามันโลภโกรธหลงชนิดที่มีความรุนแรงมากจนเกินไปนะ ทั้งชีวิต คุณก็กลายเป็นสนามรบที่รบรบกันทั้งชีวิตไม่มีที่สิ้นสุด ต่างฝ่ายต่างเดือดร้อน เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง บริหารโลภโกรธหลง ให้อยู่ในความพอดีพอดี อืม อย่างทนุถนอม ดังนั้นเนี่ย เราจงทนุถนอมขันธ์ห้าของเราไว้ให้ดี เชื่อไหมบางทีนะ จากสนามรบก็อาจจะกลายเป็นสนามรักได้เหมือนกันนะ เพราะถ้าเราพร้อมรบเพื่อชนะรักเนี่ย เราก็จะชนะความจน ชนะโรคภัยไข้เจ็บ โดยปริยายไปเลย จากนี้นะให้ดูแลสนามขันธ์ห้าของคุณไว้ให้จงดี รับรองคุณจะปลอดภัยโดยทั่วหน้ากันเลยล่ะ ให้มันอยู่ในความพอดีพอดีเนาะ เอาไว้มีโอกาสดีๆ จะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีก ให้ติดตามกันไปเรื่อยๆ อย่าลืมแวะมาที่ขมิ้นชันคาเฟ่นะ ยังไม่ได้เป่าประกาศ กึกก้องเกรียงไกรให้กับเขาเลย เครื่องดื่มเขาก็อร่อย ขนมเค้กเขาก็ละมุนลิ้นไม่แพ้เจ้าอื่นเลย บรรยากาศก็ต้นไม้ใบหญ้า อากาศชิลๆ วันนี้ไม่ค่อยร้อนหรอกเพราะว่ามันอยู่หน้าหนาว แต่ถ้าเกิดเราอยู่ท่ามกลางต้นไม้เนี่ย มันก็จะร่มรื่นพอควร แล้วพบกันใหม่นะ ขออนุญาตอ่านหนังสืออีกแป๊บนึงก่อน แน่ มันโดนใจ ไวจับ ชีวิตกับธรรมะ ธรรมะกลับชีวิต อืม เราไม่รู้จัก กัน แต่กรรมรู้จักกัน อืม ทำใจให้สบาย อย่าเครียด เดี๋ยวไม่สบาย